ก็มาตามคำเรียกร้องนะครับสำหรับสกิลธาตุมืดนั่นเองนะครับผมหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ทำรีวิวสกิลธาตุแสงไปแล้วนะครับหลายๆคนก็มีคอมเมนต์มาบอกว่าเฮ้ย แล้วธาตุมืดล่ะ ทำธาตุมืดหน่อยดิ วันนี้จัดเต็มเลยครับ เดี๋ยวพาไปเจาะลึกสกิลธาตุมืดกันทั้งหมด8สกิลนะ ต่างจากสกิลของธาตุแสงตรงที่ว่าธาตุมืดไม่มีสกิล buff นะ ใครจะมาเล่น buff นี่ไม่ต้องมาธาตุมืดนะ ไปธาตุแสงเลยแล้วก็ถ้าชอบความสวยงามอลังการของสกิลแนะนำสกิลธาตุแสงอลังการกว่า ธาตุมืดเนี่ยน่าจะเหมาะกับสาย damage จริงๆนะครับผมเพราะว่า สกิลเนี่ยค่อนข้างแรง แล้วก็สกิลของเขาเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสายเวท4สกิล สายกายภาพอีก4สกิล แต่ก็จะมีสกิลที่ไว้ป่วนคู่ต่อสู้ด้วยนะ มันก็จะทำให้ติดสับสนกับติดสลบ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละสกิล เป็นยังไงกันบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ทีนี้มาดูในส่วนของสกิลธาตุมืดกันนะครับผม สำหรับสกิลแรกนะเป็นสกิลเวท3เป้า combo ได้นะ อ๋อเป็นสกิลธนูมืดนั่นเองนะครับผมอันเนี้ยก็น่าจะไว้สำหรับเก็บเวลโดยเฉพาะ ต่อมาสกิลที่2นะเป็นสกิลกายภาพ1เป้า combo ได้นะ นี่เป็นสกิลคล้ายๆรุ้งขาวทะลุตะวันนั่นเองนะ ต่อมาสกิลที่3เป็นสกิลกายภาพ3เป้า combo ได้นะ นี่ตีกระจายธาตุมืดนั่นเองนะครับผมเห็นไหมว่ามันแรงมากทีเดียวเมื่อกี้ ต่อมาสกิลที่4นะลูบหัวกะโหลกเป็นสกิลสายเวท2เป้าหน้าหลัง combo ไม่ได้ อันเนี้ยจะลด SP คู่ต่อสู้ด้วยนะ ปล่อยหัวกะโหลกไปนะครับ ต่อมาสกิลที่5ลำแสงสีแดงๆนะ อันเนี้ย3เป้า combo ไม่ได้แต่ว่าทำให้ศัตรูติดสับสน โชว์อ้าวไม่ติดเดี๋ยวลองอีกรอบนะ ลองดูว่ามันจะติดไหม เอายังไม่ติดนะผม เดี๋ยวลองดูอีกรอบนะ แสดงว่าเปอร์เซ็นต์การติดนี่ค่อนข้างน้อยทีเดียวนะ เฮ้ยยังไม่ติดอีกอ่ะ skill นี้ไม่ค่อย work นะผมว่า ถ้าเปอร์เซ็นต์การติดมัน โหลยถ้วยขนาดนี้นะ เฮ้ยติดแล้วอ่ะ เนี่ยมันก็จะติดแบบนี้นะติดสับสน แต่ว่ามันอยู่แค่1 turn นั่นแปลว่าคนที่จะใช้ skill นี้นะต้องไวมากนะครับผมเพราะว่าพอหมด turn เห็นไหมมันก็กลับมาเป็นปกติ ต่อมา skill ที่6รูปกระดองเต่านี่นะครับ อันเนี้ยเวท1เป้า combo ได้ โช skill คล้ายๆบอลเพลิงนั่นเองนะครับของธาตุไฟแต่ว่า ของธาตุไฟมัน combo ไม่ได้แต่อันเนี้ยธาตุมืด combo ได้นะต่อมา skill ที่7รูปดาบคว่ำนะครับ อันเนี้ย สายกายภาพ1เป้า combo ไม่ได้แต่ว่าติดสลบนะครับผมทำให้ติดสลบ เห็นไหม skill อาจารย์นั่นเองนะครับผมก๊อปปี้มาจากธาตุลมโดยเฉพาะเลยนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับจับวางเลย ต่อมานะครับ skill ที่8อันเนี้ยกายภาพ1เป้า combo ไม่ได้ โช เฮ้ย skill เนี้ยน่าจะแรงที่สุดแล้วนะของธาตุมืด skill ที่8เนี่ย แบบว่าปั่นแบบ เห็นไหมครับท่านผู้ชมมันแรงจริงๆ เดี๋ยวลองอีกสักทีสิติดสับสนไหม ไม่ติดนะ สำหรับวันนี้ก็เป็น skill ธาตุมืด นะครับทั้งหมด8 skill ก็ความแตกต่างของธาตุแสงกับธาตุมืดเอาง่ายๆเลยถ้าคุณอยากมี skill buff คุณต้องไปธาตุแสง แต่ถ้าคุณเล่นสาย damage คุณมาธาตุมืดดีกว่าผมแนะนำนะเพราะว่า skill มีแต่ skill แรงๆนะครับผมในการทำ damage แล้วก็มี skill ป่วนคู่ต่อสู้ด้วยนะ เห็นไหมว่า skill อาจารย์มันแรงมาก สำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย